เหมือนมีตามเลยครับ ยกยกก็ได้อย่าให้มันมุด ใส่วันนี้ปลากินเจ เฮ้ยกัดกัดกัด มีตรง จุ๊บมีจุ๊บมีจุ๊บ สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ โอ้โหเช้านี้คือบรรยากาศแบบ แปลกๆยังไงก็ไม่รู้ครับคือวันนี้กรมอุตุบอกว่าฝนจะตกครับแต่ก็ไม่รู้จะตกหรือเปล่าก็วันนี้ก็จะออกมาหา นี่ครับตกปลาช่อน <laughs> ตกปลาช่อน ตกปลาช่อนข้างทางครับแล้วก็คลองแถวๆบ้านนี่แหละครับเนี่ย คือวันนี้ผมตั้งใจจะเอาเหยื่อตัวใหม่มาลองครับนี่ ไม่ให้ดูหรอกก็บวกกับถังแดงครับวันนี้คือเป็นวันตรุษจีนด้วยครับเราก็จะเปิดฤกษ์ด้วยถังแดงถังแดงมาทีไรไม่หมานเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะเลาะๆไปเรื่อยๆครับกล้องมันเบลอไหมครับท่านผู้ชม คือมันยัง ไม่มีแสง ผมมาแต่มันยังไม่สว่างเลยครับ มันมีกัดอยู่นะ แต่มันไม่ใช่ตรงนี้นะตรงนู้นอีกฝั่งหนึ่งครับ เฮ้ย เหมือนมีตามเลยครับ อุ้ย ยกยกก็แดก ยกยกก็แดกอย่าให้มันมุด อย่าให้มันมุด ยกยกก็แดก ยกยกก็แดกมาแล้วปลาตัวแรก โอ้โห เช้านี้ก็มาเลยฮะ โอ้ยยกยกก็แดก คือมันเป็นชายผักครับ แล้วผมเห็นน้ำมันวนอยู่ตรงประมาณตรงนี้ครับ ผมก็เลยตีประมาณนี้ครับแล้วก็ยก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 ข้างๆผักครับ เพราะว่ามันเป็นช่องน้ำนิดเดียวเองครับ แดกเลย โอ้โห ไม่ให้ดูหรอกเอ้ย ตัวนี้น่าจะครึ่งโลเอ้าโอ้โหเละแต่เช้าเลย ไปเดี๋ยวปลดแล้วถ่ายรูปครับเดี๋ยว ไม่ได้ทำฝาใหม่เลยครับถ้าเราทำถังดีๆปลาไม่ค่อยได้นะครับนี่เดี๋ยวเราจะเอานี้คุมไว้ครับ ไปเดี๋ยวเราดูใหม่ครับมันน่าจะมี แต่ใต้ต้นไม้มันก็มีนะฮะ ยกอย่างเงี้ย ตึ๊ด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 ตุ้มเลย คือไม่เห็นเหมือนกันเราฟังเสียงครับอี มันมองไม่เห็น เช้านี้ก็มานะฮะ ใต้ต้นไม้มีแน่นอนครับ แต่ผมไม่กล้าตีอะ มันไม่ใช่ปลาครับท่านเพื่อนๆมันเป็นกบโอ้เมื่อกี้งัดลอยเลย เห็นไหม <laughs> งัดกระเด็นเลย ไปอย่าหาปลาดีกว่าครับ โอ้โหซ่าตีแบบ ตั้งนาน หลอกค้าก่อน เจอแล้วหนึ่งตัว ตีไม่ถึง เดี๋ยว เริ่มมีตัวครับ ใช่วะ เมื่อกี้เหมือนมันดันออกมาเลยนะ ตาฟาด เฮ้ยมี เฮ้ยมี เห็นไหมเพื่อนๆออกมาเลยอะ ตัวเราต้องยืนนิ่งๆเลยครับ มันสงสัยแน่เลยคือตอนนี้มันน่าจะอยู่ข้างหน้าตรงไหนสักที่นึง ใส่วันนี้ปลากินเจ ตัวมาชาฟุก ไม่ฟุกแล้ว <laughs> ไม่ฟุกแล้ว ตัวที่สองหลังจากที่เงียบมาประมาณ2 ชั่วโมง <laughs> มาแล้วครับเต็มปากเต็มคำ โอ้โห คือเนี่ยผมก็ตีคลองเนี่ยมาเรื่อยๆครับเงียบจัด คือจังหวะมันไม่ตรงกับปลา ไม่ตรงกับปลาข้างคลองเลย ฮะ เดี๋ยวไปดิ เดี๋ยวปลดครับอย่าหาต่อ เอ้ย เฮ้ยกัดกัดกัด เฮ้ยกัดกัดกัด มีตัว ดูอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง <laughs> มีอีกตัวหนึ่งเหยื่อมันเด็ดนะฮะ โอ้โห เหยื่อมันเด็ด มันจะอดใจไหวได้ยังไง อ่ะ มาอีกตัวฮะ ตัวที่สาม มาติดๆเลยครับ ไปปลดครับปลดครับไม่ให้มองหรอกนี่ ไป เพื่อนๆเห็นรังนกอันนี้ไหมครับเนี่ย ทั้งบนมันมีเชือกด้วยครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้นกมันพัฒนาไปไกลมาก ดูดิ ลมมาไม่ต้องสืบ ม้วนเป็นลูกข่างเลย <laughs> โอ้โหผมงงเลยไม่รู้ว่าเชือกหรือสาย PE ครับ <laughs> ไอโดป๊อก พุ่งมาแล้วแบบ ไม่กัดอ่ะ มีจุ๊บมีจุ๊บมีจุ๊บ ยังกัดไม่โดนเลยจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน ดึบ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  กัดดิกัดดิ กัดปิวเลยนะ เดี๋ยวดูข้างหลังกันครับ งัดเข้าหัวปลาเขาแย่เลย จุ๊บที่เดียวเอง มันแรงอะ <laughs> งัดปิวเลยครับ จุ๊บเหรอครับ จุ๊บเหรอ โอ้โห ตัวที่สี่ นี่ครับเพื่อนๆตัวที่สี่ครึ่งโลโอ้โห เทียบแล้วว่าโอ้โหคือแบบเงียบจัดเลย โอ้โห กว่าจะหาได้แต่ละตัวคือแบบมันเงียบอะเงียบแบบแปลกๆอะไม่รู้มันเป็นเพราะอากาศป่ะครับ แต่ตัวนี้คือแบบจุ๊บเลย จุ๊บงัดลอยเลยครับโอ้โหโอเคเดี๋ยวปลดครับเราไปหาต่อ โอ้โห เกือบท้อเลยครับ ยกโยกเด็ก ยกโยกเด็ก โอ้โห ย่อนย่อนเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ โอ้ตัวนี้โคตรฟุก คือเนี่ยนะครับก็เลาะข้างมาตามปกติเลยครับแล้วแบบมันเห็นมันมีผักโป่งครับก็เลยแบบ ลองแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ ลองเจิงเลยครับเขาเรียกว่าอะไร ไอ้จึ๊กจึ๊กจึ๊กอะนั่นแหละ โอ้ รูดเลยอะตัวเนี้ย โอ้โหจึ๊ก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  <laughs> โอเคครับเดี๋ยวปลดแล้วก็หาต่อครับนี่ก็จะกลับบ้านแล้วครับ ตอนล้อกลับบ้านแล้วโอ้โหไม่ไหว คือแบบ เหงาอะตีไปเหงาไปโอเคครับไป อีกชั่วโมงเดียวก็จะ6 โมงเย็นแล้วนะฮะ สัก4 ตัวได้ไหม อุ้ยกัดเลยอะ มากัดดิ เหมือนปลาช่อนมันอยู่ข้างเยอะเลยครับ แต่ตัวมันไม่ค่อยจะใหญ่ มันน่าจะอยู่ใต้เนี่ย ใต้ผักโป่ง ข้างล่างมันน่าจะแบบเฮ้ยมีตัว ข้างล่างมันน่าจะโป่งอ่ะ เพราะว่าที่อื่นมันก็ไม่มีผักหรอ ย่อนย่อนย่อน ก็โอเคครับเพื่อนๆ โอ้โห ตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะฮะ วันนี้ก็ใช้เวลาไป1วันเต็มๆเลยครับ ตั้งแต่6 โมงเช้ายัน6 โมงเย็น ได้ปลา6ตัวครับ โอ้โห <laughs> โอ้โห มาราธอนครับวันนี้ เจอทั้งแดดทั้งลมทั้งฝน ครบ 3ฤดูในวันเดียว ก็นั่นแหละครับ วันนี้ก็เน้นแต่คลองครับ แต่ปลาคลองหาแทบไม่ค่อยเจอเลยครับ โอ้กว่าจะกัดได้แต่ละตัวคือแบบมันทิ้งยาวไปครับก็เมื่อเช้านะครับฝนมันตกอยู่แถวบ้านเนี่ยแหละครับ ผมก็หนีไป อีกจังหวัดหนึ่งจังหวัดใกล้ๆกันนั่นแหละครับ ไปเจอแดด แต่ในว่าไปเจอลม ชีวิต เนี่ยเราก็กลับมาเลาะคลองแถวบ้านเนี่ยแหละครับโอ้โหที่เห็นกัดดีๆนั่นแหละครับ โอ้โหคือมันจะกัดดีมากเย็นสบาย รู้อย่างนี้ไม่น่าไปเลย <laughs> โอเคครับก็นั่นแหละครับวันนี้ก็มาเทสเหยื่อโอ้คือแบบมันต้องแก้เยอะเลยครับนั่นแหละเอาไว้ติดตามชมนั่นแหละครับก็กว่าจะเสร็จก็น่าจะนานอยู่ครับ